สวัสดีครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่ 5 ครับ การสร้างข้อสอบแบบ true false หรือแบบถูกผิดนะครับเรามาเริ่มกันที่หน้านี้เลยนะครับ ไปที่ more ครับ ไปที่ question bank เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ question ครับ categories ครับ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนเห็นหน้านี้นะครับ บางท่านก็จะมีวงเล็บ 5 อยู่ คือทำไปแล้ว 5 ข้อ เป็นข้อสอบการสร้างข้อสอบแบบปรนัยแบบฝึกหัดที่ 4 นะครับ คลิกไปที่ชื่อตัวเองนะครับ ของผมมี 5 มีแล้ว 5 ข้อนะครับ คลิกไปที่ชื่อตัวเองครับ ขึ้นมาที่หน้านี้ ตอนนี้มี 5 ข้อแล้วนะครับ เป็นข้อสอบแบบปรนัยนะครับ ทีนี้ให้เราคลิกไปที่ create a new question ครับ อันแรกเป็น multiple choice เราทำไปแล้ว อันต่อไปเป็น true false ครับ คลิกเข้าไปตรง true false แล้วก็ไปที่ add ครับมาที่หน้านี้นะครับ เพิ่มชื่อของคำถามตรงเครื่องหมายตกใจนะฮะ สีแดงๆเนี่ยนะครับ ในช่องนี้เหมือนเดิมคำถามคือหมามีสี่ขา อันนี้เป็น true หรือ false นะครับ เป็นถูกหรือผิดนะครับ หมามีสี่ขา เสร็จแล้วนี่คือโจทย์แค่นี้เอง true false จะไม่ยากนะครับ หมามีสี่ขาเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ตรง correct answer นะครับมันระบบจะขึ้นเป็น false เอาไว้ให้เราหมามีสี่ขาถูกหรือผิด ในนี้ false มันคือผิด จริงๆมันคือถูก ถูกไหมครับ มันคือ true ก็ติ๊กที่ true ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ true เสร็จแล้วเราเข้ามาที่ลงมาข้างล่างนะครับ save change and continue editing นะครับ คลิกเข้าไปถ้าขึ้นลักษณะนี้แสดงว่าเราทำถูกต้องนะครับ ไปที่ preview ครับ ตรวจสอบนิดนึงหมามีสี่ขาตามโจทย์นี้ไหมแล้วก็ true ไป กด true แล้วก็ submit and finish ถูกต้องนะครับ นี่คือคำถามที่ถูกต้องแล้ว ก็ close preview เสร็จแล้วก็ save change ครับ จะมาที่หน้านี้เป็น 6 ข้อแล้วเห็นไหมฮะ มี 6 ข้อแล้ว เพิ่มมาข้อที่ 6 คือหมามีสี่ขานะครับ นี่คือวิธีการทำข้อสอบแบบ true false หรือถูกผิดนะครับ ให้ทุกท่านทำข้อสอบ true false คนละ 5 ข้อนะครับ คนละ 5 ข้อนะครับ จากเดิมมีแล้ว 5 ข้อจะเป็น 10 ข้อ ผมจะทำเพิ่มอีก 4 ข้อให้เป็นครบ 10 ข้อเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราไปเช็คกันที่ categories อีกสักครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมมี 6 ข้อแล้ว เห็นนะฮะ มี 6 ข้อแล้ว ผมเพิ่มอีก 4 ข้อ ลุยเลยครับ แบบฝึกหัดที่ 5 ทำไม่ยากครับ ข้อสอบแบบ true false